สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะช่วงนี้ค่ะแม่ก้อยคะผมของหนูค่ะผมงอกผมบางผมร่วงคันหัวเป็นอย่างมากวิธีแก้ไขของหนูนะคะก็ย้อมผมค่ะแม่ก้อยค่ะย้อมไปย้อมมาแสบหัวหัวบางหัวนะคะเป็นแผลเลยค่ะวันนี้นะคะแม่ก้อยจะมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะที่แม่ก้อยทำใช้นะคะสูตรแก้ผมงอกกลับมาดำดำขับดำสลวยแบบง่ายๆนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขไปเลยด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรแก้อาการผมงอกกลับมาดกดำสวยอีกครั้งนะคะลืมอายุไปเลยค่ะสูตรนี้นะคะวัสดุอุปกรณ์หลักของเรานะคะเป็นหอมแดงนะคะหรือหอมแขกนะครั้งนี้นะคะเราไม่ได้ใช้หอมเป็นหัวหัวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเราใช้เพียงแต่เปลือกเลยนะคะต่อไปนี้นะคะทำกับข้าวครั้งใดนะคะไม่ต้องทิ้งเปลือกหอมแดงอีกต่อไปค่ะเป็นยาอมตะนะคะสำหรับผมของเราเลยค่ะในหอมแดงหรือหอมแขกนะคะมีสารสำคัญตัวหนึ่งนะคะเราเรียกว่าสารไลโคปีนนะคะช่วยชะลอความแก่ชะลอความงอกของเส้นผมเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติป้องกันเชื้อโรคเชื้อราบนหนังศีรษะลดการหลุดร่วงของเส้นผมทำให้เส้นผมหนาดกดำบำรุงโลหิตบำรุงหนังศีรษะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะเปลือกหอมแดงนะคะพร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆเตรียมเลยค่ะกระทะนะคะแล้วก็หม้อต้มน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะคะเพื่อนๆขาใช้ไฟกลางนะคะกระทะก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆจ๋าตั้งเลยค่ะกระทะนี้เราจะคั่วนะคะคั่วเปลือกหอมแดงนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะหม้อที่เราต้มน้ำไว้นะคะเพื่อนๆค่ะใส่เปลือกหอมแดงลงไปเลยค่ะเพื่อนๆไฟกลางนะคะสูตรผมงอกกลับมาดำค่ะสูตรนี้นะคะไม่ต้องพึ่งเคมีนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆก็คั่วเปลือกหอมแดงค่ะคือคั่วให้จนเกรียมเลยนะคะเพื่อนๆหอมแดงนะคะเพื่อนๆก็คนอย่างนี้เลยนะคะน้ำของหอมแดงจะออกมาครับก็จะเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคั่วเปลือกหอมแดงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนนี้นะคะจะคล้ายๆกับการที่เราทำยาย้อมผมดำนะคะไว้ใช้เองนะคะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่ชะลอการงอกของเส้นผมค่ะเพื่อนท่านไหนที่คันหนังศีรษะมากนะคะเหมือนหนังศีรษะเราถูกทำลายเนาะย้อมผมบ่อยค่ะแม่ก็ฟื้นฟูหนังศีรษะฟื้นฟูรากผมของเรานะคะให้คืนสู่ธรรมชาติค่ะเราได้น้ำหอมแดงนะคะบำรุงรากผมบำรุงเส้นผมชะลอการแก่ชะลอการหลุดร่วงนะคะของผมบนหนังศีรษะของเราเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะน้ำหอมแดงนะคะที่เราทำไว้รอจนน้ำหอมแดงเย็นนะคะหอมแดงของเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ คั่วจนสีเปลือกหอมแดงนะคะ เป็นสีดำนะคะเพื่อนๆจ๋าระหว่างคั่วไปแล้วก็สับๆอย่างนี้นะคะ ใช้เตาหลิวค่ะสับๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆต้องอาศัยความใจเย็นนิดนึงนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ปลอดภัยค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องพึ่งเคมีเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เปลือกหอมแดงที่เยอะๆค่ะเหลือแค่นี้นะคะเพื่อนๆดำเกรียมเมี่ยมกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใช้ช้อนบี้เลยค่ะเปลือกหอมแดงจะป่นเลยล่ะแม่ก้อยบี้ไปอย่างเงี้ยละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยแม่ก้อยบี้ไปอย่างเงี้ยละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่อยคั่วนะคะเปลือกหอมแดงนี่ละเอียดป่นกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดำสนิทดำขลักกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็พักให้เขานะคะ เย็นตัวนะคะ น้ำหอมแดงของเราค่ะเพื่อนๆเย็นตัวแล้วค่ะเพื่อนๆนี่หูสีน่าใช้มาก ไม่เหม็นนะคะเพื่อนๆจ๋าหอมนะนี่ขวดแก้วค่ะเตรียมมาเลยค่ะเพื่อนๆแพ็คใส่ขวดไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆกองเลยค่ะ ตักใส่เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ใช้ใช้ยังไงคะแม่ก้อยขาน้ำหอมแดงนะคือก่อนที่เพื่อนๆจะสระผมอะค่ะ เพื่อนๆก็ หวีผมให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำน้ำหอมแดงค่ะ ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นค่ะ ฉีดพ่นไปทั่วหนังศีรษะนวดนะคะ นวดให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็หมักไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีไปอาบน้ำสระผมค่ะเพื่อนๆการกระตุ้นนะคะ การสร้างรากผมใหม่ให้กับผมของเราค่ะ ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆจ๋าปลอดสารเคมีนะคะ ทำให้ผมของเรากลับมาดกดำนะคะ ผมหนานุ่มสลวยแข็งแรงค่ะ เพื่อนๆใช้ไปนะสักประมาณ สองสาม วันจับผมนะ ผมเพื่อนๆจะแบบนุ่มเบาๆหัวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าจากผมที่บางๆนะ ผมจะเริ่มหนาค่ะเพื่อนๆเราใส่น้ำหอมแดงนะคะ ใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็มาเสริมด้วยนะคะ ด้วยวิตามินอ ีค่ะ ในสวนของเพื่อนๆมีว่านหางจระเข้ไหมคะ ถ้ามีว่านหางจระเข้นะคะ เอาแต่วุ้นใสๆนะคะ มาใส่ในน้ำหอมแดงนะคะ ใส่อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆไม่มีนะคะ ใช้นะคะ วิตามินอ ีแบบขวด ใช้วิตามินอ ีแบบขวดนะคะ หนึ่งช้อนค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆมีวิตามินอ ีแบบแคปซูลนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งแคปซูลนะคะบำรุงเส้นผมค่ะ ให้เส้นผมของเรานะคะ แข็งแรงมีเคราตินแบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆเราใส่วิตามินอ ีลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าบำรุงให้ผมของเรานะคะ มีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะเขย่าเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เคล็ดลับผมกลับมาดกดำอีกครั้งนะคะ เราทำได้เองนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ให้เพื่อนๆเก็บไว้ที่ร่มเย็นนะคะ หรือเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หอมแดงที่เราคั่วจนไหม้แล้วนี่ละเอียดเลยอย่างนี้แล้วนะคะ ใช้ช้อนค่ะเพื่อนๆจ๋าบี้อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าให้ป่นและละเอียดเลยค่ะให้กระทะเย็นๆนะคะเพื่อนๆโอเค เพื่อนๆเพื่อนอย่างนี้เลยนะคะ ให้เนียนเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เลยดำสนิทดำลงลึกเลย โอเค เราใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆ จานพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะกระทะมาเลยค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผงผมดำของเรานะคะเพื่อนๆจ๋านี่เรียบร้อยแล้วนะคะใส่จานมาอย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนใส่สิ่งนี้นะคะเป็นว่านหางจระเข้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนไม่มีนะคะสามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปแบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนเลยนะคะเพื่อนๆ ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าใช้นิ้วเลยค่ะผสมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าผสมให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะไปงานตอนไหนนะคะเพื่อนๆสามารถทำสูตรนี้นะทำเก็บใส่กระปุกไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วเวลาเราจะไปงานนะคะเพื่อนๆเราก็แต้มไปจุดที่เรางอกๆอะค่ะเพื่อนๆค่ะแต้มไว้เลยรอให้แห้งค่ะแล้วก็ไดผมตามปกตินะเพื่อนๆก็สามารถ ออกจากบ้านด้วยผมดำๆได้เลยค่ะเพื่อนๆมีวิตามินอ ีนะคะเติมลงไปได้นะหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆไม่มีวิตามินอ ีก็ใช้ว่านหางจระเข้นะคะเพราะว่าในว่านหางจระเข้นะคะมีวิตามินอ ีเช่นกันค่ะเข้ากันแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่าได้เพื่อนๆดู นี่ ดำสนิทง่ายๆกันอย่างนี้เลยค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปทานะคะจุดที่ดำๆงอกๆได้เลยค่ะมาดูวิธีใช้เลยนะคะน้ำหมักหอมแดงแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆมีลักษณะอย่างนี้อยู่ไหมคะจากเครื่องสำอางเก่าๆนะคะที่บำรุงผิวหน้าเราค่ะดูดเป็นซิลิงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆดูดเลยค่ะเพื่อนๆโอเค นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆก็ ฉีดนะคะเนี่ย ฉีดไปที่บนหนังศีรษะของเราอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้นะคะ จะบำรุงรากผมของเราค่ะเพื่อนๆจ้ะ จุดไหนที่คันๆหรืองอกๆอะค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย จุ๊บๆอย่างนี้เลยนะและแบบที่สองนะคะแบบสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะคือฉีดพ่นก่อนที่เพื่อนๆจะไปอาบน้ำนะคะคือวันนี้ก็จะเป็นวันที่เพื่อนๆสระผมนะเราก็ใช้น้ำหมักหอมแดงของเรานะคะเพื่อนๆคือน้ำต้มหอมแดงของเรานี่แหละฉีดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นไปทั่วหนังศีรษะเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะสามนาทีห้านาทีหรือสิบห้านาทีนะคะได้เลยนะคะเพื่อนจะเอาผ้าคลุมผมนะคะพอกหรือหมักไปเนาะหรือจะอบไอ้น้ำนะคะก็ได้เช่นกันนะคะแบบนี้นะและวิธีสุดท้ายค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ผมงอกมากค่ะแม่ก้อยผมงอกตรงไหนคะเนี่ยก็จะเป็นตามโคนโคนผมของเราอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าออกไปนอกบ้านก็อาจจะเขินๆอายๆเนาะเพื่อนๆทำอย่างนี้เลยค่ะ ทำติดบ้านไว้เลยค่ะเพื่อนๆก็จะดำๆ ดำๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ปาดไปเลยนี่นะคะเพื่อนๆบำรุง แล้วก็ปิดผม หงอกของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าคือเพื่อนๆต้องรอให้เขาจนแห้งนะคะ หรือเอาไดร์เป่าผมนะไดร์ค่ะ แล้วก็หวี ผมเพื่อนก็จะดำเลยล่ะ
นี่กระตุ้นการสร้างรากผมใหม่นะคะเพื่อนๆ
ทิ้งไว้ขนาดไหนคะทิ้งไว้ประมาณสิบห้าถึง สามสิบนาทีนะคะเพื่อนๆจ๋า
แล้วเพื่อนก็ได หรือไปล้างไปสระได้เลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ตรงนี้เลยเราชอบงอกกันนะคะต้อยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้อยตรงไหนก็ดำตรงนั้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ
เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆอย่าลืมนะคะแชร์เก็บไว้ใน Messenger ด้วยนะ
ไปก่อนนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ ผมหงอกกลับมาดำสวยนะจ๊ะ ไม่ต้องพึ่งเคมีค่ะ เราทำได้เองนะ ไปก่อนค่ะทุกคน